ไม้สุดท้ายจบ แค่นั้นแหละ บึ้มไป สองพันเจ็ดร้อย แค่นั้นแหละท่านผู้ชม ไม้สุดท้ายคูณ สามสิบแปด ครับผมนะ ปิดสวยๆครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตค่าย พี จี Game เรามาอยู่ในเกมเนโกะนะครับผมวันนี้กับทุน ห้าร้อยสี่สิบ ตามเวลา bonus time อัตราการแตกของโบนัสอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสำหรับเกมเนโกะวันนี้นะครับเพื่อไม่การเสียเวลาเวลานะครับท่านผู้ชม ลุยครับผมนะ ทำการเปิดเทอร์โบไล่ step bet สิบก่อนแล้วกันเนี่ยครับผมนะ ปั่น ปั่นแตกจะทำการเปลี่ยน bet ทันทีนะครับโอเค สวยงามโอ้โห bet สิบเอาเรื่อง มา เปลี่ยน bet เป็น bet หกสิบนะครับผมเลย โอ้โห เฮ้ย สวยครับ scatter เข้าสี่ตัวมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมกดเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมนะทุนเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับผม มา future ครั้งนี้ของเราจะปังหรือเปล่านะครับ โอ้โหสองไม้ก็ฟรีไปแล้วสามไม้ก็ฟรีไปแล้ว เหมือนว่าจะ มาหรือเปล่าไม่รู้คูณแปด สวยๆครับผม สวยครับผมสองแปดแปดไม่ ไหลมาต่ออีกหกสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบเบิร์นต่อไม่รอแล้วจ้าหนึ่งพันและยังไม่พอครับยังจบไม่ได้แล้วผมแล้วแล้วธงไหลไปต่อไหลกันยาวๆครับผมไหลกันแบบยาวๆ โอ้โหไม้เดียวเฟี้ยวๆครับ ไม้เดียวครับท่านผู้ชมไหลยาวครับ สามพัน เอ้ย สองพันเจ็ด นะครับผมนะโอเคลุยกันต่อในอีกห้าการหมุนนะ ปั๊บโอ้โหตัวคูณ ท่านผู้ชมดูตัวคูณ เยอะไหม บอกเลยว่าเยอะจัดถ้าเข้ามาสักไม้หนึ่งเนี่ยคือคุ้มมาก มาเถอะ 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 มาขนาดนี้ต้องมาแล้ว ขนาดนี้ขนาดนี้ต้องมาแล้วฟรีในฟรีเนี่ย โอ้โหไม่เข้าครับ คูณสามสิบสองแล้วตอนนี้ คูณสามสิบหก ไม้สุดท้ายจบ แค่นั้นแหละบึ้มไป สองพันเจ็ดร้อย แค่นั้นแหละท่านผู้ชม ไม้สุดท้ายคูณสามสิบแปดครับผมนะ ปิดสวยๆครับ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ครับผมนะ แตกด้วยกันมาสองไม้แต่ว่าแตกหนักครับผมนะ สิบการหมุนฮะ รางวัลรวม ห้าพันแปดร้อยแปด นะครับผมนะ กดรับเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมนะ โอเคครับผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ